ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาทำแซนด์วิชโบราณนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำตั้งแต่น้ำสลัดแล้วก็การห่อแซนด์วิชเลยนะคะ แม่บ้านขายอยู่ขายส่งนะคะ ชิ้นละ10 บาท เพื่อนๆสามารถเอาไป ทำเป็น รายได้เสริมได้ด้วยนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้ก็ รับชมวิธีการทำน้ำสลัด ไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อน้ำร้อนเลยนะคะ ทำการตุ๋นนะคะ ตุ๋นก็อยู่ประมาณที่ 10 นาทีนะคะ พอให้น้ำสลัดน้ำตาลทุกอย่างละลายคนผสมเข้ากันจนเหลวได้ที่นะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาตั้งพักจนกระทั่งจนเย็นนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่กล่องแรปปิดฝาไว้เพื่อไว้ทำแซนด์วิชนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการห่อแซนด์วิชกันเลยนะคะ ก็ ครั้งแรกๆเราอาจจะห่อไม่สวยนะคะ ก็ต้องพยายามทำต่อไป หลายๆครั้งแล้วก็จะ ดีเองค่ะ เนี่ยค่ะ แม่บ้านใช้ถุงเบอร์นี้นะคะ เป็นถุง 6x9 นะคะ ถุงร้อนนะคะ ถุง 6x9 แล้วก็มาตัดด้านท้าย ด้านท้ายของถุงนะคะ ด้านตูดนะคะ ตัดออกไปเลย จะใช้กรรไกร จะใช้มีดก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ พอเราตัดออกแล้ว เราก็จะผ่า อีกด้านหนึ่ง นะคะ เนี่ยค่ะ มีดก็ต้องคมหน่อยนะคะ ก็มีดกรรไกรต้องคมหน่อยจะได้ตัดได้สวย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เราก็จะไปห่อแซนด์วิชกันนะคะ วิธีการห่อ วิธีการทานะคะ แล้วก็นี่ก็ ลองทำกันดู ฝึกมือไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะ ชิน แล้วก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ จะห่อได้สวยขึ้นเองนะคะ ก็ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ที่แม่บ้านทำทุกครั้งคือจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าใส่ถุงมือแล้วจับของไม่ถนัด แต่ก็ที่ทำก็เราก็ต้องล้างมือล้างอุปกรณ์ของเราทุกอย่างให้สะอาด นะคะ ก็ง่ายๆ วัตถุดิบเราก็หาได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ อันนี้แม่บ้านใช้เป็นขนมปังโรงงานทั่วไปนะคะ ปอนด์ละ 20 กว่าบาท 24 บาทนะคะ ที่แม่บ้านใช้อยู่ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เราก็ห่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการ ห่อแพ็คกันนะคะ ก็วางถุงพลาสติกเปิดลงแล้วก็ เคลือบหน้าแซนด์วิชด้วยน้ำสลัดอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ชุ่มฉ่ำ นี่ค่ะ น่าทานมาก ก็ขายหมดทุกวันนะคะ ทำวันต่อวัน ทำกลางคืนตอนเช้าก็ส่งเลยทุกวันค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นขนมปังของฟาร์มเฮาส์ยี่ห้อที่มันแพงหน่อย เราก็ต้องอัพราคาขึ้นมานะคะ เป็นกล่องพลาสติก เดี๋ยวแม่บ้าน ค่อยทำให้ดูอีกทีนะคะ ในราคา 15-20 บาทนะคะ นี่ค่ะ วิธีการห่อก็ ทำตามนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆห่อไม่สวยก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราจะชิน ในการจับถุงพลาสติกช่วงแรกๆเราไม่ชินมันก็อาจจะลื่นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทป แล้วก็จับพับ ติดสกอตเทปให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ชิ้นละ 10 บาทค่ะ ขายได้ อันนี้ลูกค้าบอกว่าไส้เยอะ ก็น่าทานนะคะ ลูกค้าจะติดใจ เราขายส่งได้ค่ะ แต่ว่า เราต้องขายส่งในราคาชิ้นละ 8 บาท 10 ชิ้นนะคะ 10 ชิ้น 80 บาท ขายส่งทีละ 10 ชิ้นนะคะ เคลือบน้ำสลัดอีกทีนะคะ เอาให้ชุ่มเลย ค่ะ วางขนมปังไว้ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางของถุงพลาสติกนะคะ เอาให้เข้าตรงกลางแล้วก็จับสองด้านขึ้นมา แล้วก็พับด้านบน ค่ะ จับแล้วก็พับด้านบนนะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ ตึงกดลงไป ค่ะ พับเข้าหากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทปก่อน หนึ่งครั้งนะคะ จีบด้านในนะคะ แล้วก็พับด้านหัวด้านท้ายนะคะ ติดสกอตเทปอีกทีนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นงานฝีมือนะคะ ต้องหัดทำอยู่บ่อยๆเป็นประจำ และเพื่อนๆก็จะชินแล้วก็ทำได้สวยขึ้นนะคะ เก่งขึ้นอย่าเพิ่งท้อนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเตรียมส่งเตรียมขายได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ